อ่าทีนี้
ไทยไทยไทยเดิน
อ่า
ทีละคนทีละคนเดินไป
อ่า เดี๋ยวนะครับ มีเกมสนุกสนุกสำหรับมือมีดของผม อ่า อ้าว มีดใส่เป๋า เหมือนหนังคาวบอยครับ คนขาด หลังสุดยี่สิบ เอาเอา <laughs> ไม่ดูนะหลานผมครับไปก่อนเลย หลานผมไปก่อนเลย
ไปไหนอ่ะ
เออ เออเอ้ย เออ มันสนุกสนุกนะครับ มันก็ลองดูนะครับ ว่าใครจะไว อ่า อันนี้มี อันนี้นี่ อ่า ลูกน้องผมคน อันนี้มือ อ่า มือรับ อันนี้นะครับ อันนี้ อ่า ดูนะครับ สนุกสนุก อ่า คน คนขาด คนขาดก่อนหนึ่งร้อยบาท อ่า ได้หนึ่งร้อย แต่คนขาดที่หลังสุด ยี่สิบนะครับ ยึดพื้นยี่สิบ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยว มันจะมีอะไรเล่นกันสนุกสนานนะครับ เราก็สนุกสนุก อ้าวอ้าวอ้าวมีด อ่า มีด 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 อ่า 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 อันนี้นะครับ เป็นแบบคาร์บอยเลยนะครับ คาร์บอยเลย อ้าว เอานะ ฟังนะ หนึ่ง สอง สาม ตัดครับ อ้าว เฮ้ย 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 อ้าว อ้าว อ่า มัน มันต้องดูด้วยวิดีโอ อ่า อ่า อ่างงเลยครับ โอ้โห ความไวใกล้เคียงกัน โอ้โห ไหนดู อ่า เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะได้ เดี๋ยวจะได้ดูนะครับ ว่าใครได้หนึ่งร้อยเนาะ นี่ โอ้โห มือมีดผมนะครับ โอ้โห ไวกันน่าดูเลยนะครับ แหม คลิปสนุกสนุกนะครับ